คือเรา มันซอยบ้านนะไม่ใช่ถนนใหญ่อะแล้วเราใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ย
อืมอืม ครับ
แล้วอยู่ๆมีรถแบบเมาแล้วขับอะ
อืม
อืมแล้วพอขับเสร็จแล้วเนี่ยยังหนี แล้วตำรวจมาก็ไม่ได้เอาตัวไปทำอะไรทำคดีอะไร
ภาพเหตุการณ์ขณะรถกระบะขับพุ่งชนรถจักรยาน ในหมู่บ้านอู่ทองเพชรสองตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาปทุมธานี เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เป็นหลักฐานชิ้นเดียวที่ผู้เสียหายใช้ดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้ที่ก่อเหตุ โดยภาพในเหตุการณ์เป็นภาพที่ผู้ก่อเหตุ ขับรถกระบะวนในหมู่บ้านถึง 3 รอบ ตลอดทางได้พุ่งชนเสาไฟฟ้า และสิ่งของที่อยู่สองข้างถนนในหมู่บ้าน ก่อนจะชนรถจักรยานของผู้เสียหายทำให้มีผู้บาดเจ็บเป็นเด็กชายวัยสองขวบ และเด็กหญิงอายุ 11 ปี วันเกิดเหตุ ครอบครัวเข็มทอง พร้อมลูกน้อย ได้ขี่รถจักรยานออกไปซื้อกับข้าวหน้าหมู่บ้าน ขากลับพ้นจากประตูหน้าหมู่บ้านไม่ถึง 5 นาที ก็มีรถปิกอัพ ขับส่ายไปมา พุ่งตรงเข้ามายังสองแม่ลูก และชนอย่างแรงทำให้ลูกชายที่นั่งอยู่บนตะกร้าหน้ารถ กระเด็นหล่นหัวกระแทกพื้นถนน แม้เด็กน้อยจะปลอดภัย แต่วันนี้เขามีอาการซึมเศร้าอย่างเห็นได้ชัด
ไม่เขาเงียบพ่อแม่เขาร้องพ่อแม่เขาอุ้มมาเขาก็เงียบ
เงียบ เขาร้องไห้ไหมครับวันนั้น
ร้อง
ตกใจมากเลย
ตกใจมากพ่อแม่เขาอุ้มมาเขาก็กอดแม่เขาไว้
ครับ
ก็เงียบ
เงียบ
ไม่ร้อง
แล้วก็พาไปหาหมอวันนั้นเลย
นะ จ้ะ
อ๋อวันนั้นเขากำลังเดินทางไปไหนครับ
ไปซื้อผักกลับมา
ไปซื้อกับข้าว
หน้ามุม จ้ะ
หน้าหมู่บ้าน
จ้ะ
ก็ปั่นจักรยานกลับมา แล้วเหตุการณ์วันนั้น ไอ้รถคันที่ก่อเหตุเนี่ยมันมันยังไงพอที่เรารู้เหตุการณ์มา
ก็ตอนแรกเลยนะเขาก็ขับวนในหมู่บ้าน
ขับวนแล้วเขาขับวนเพื่ออะไรรู้ไหม
ก็ไม่รู้จะว่าเมาหรือยังไงก็ไม่รู้ว่าว่า
ขับวนเลย ขับวนในหมู่บ้านเลย
จ้า จ้าเข้าซอยหนึ่งออกมานี่เลยซอยสองไปนี่
วนอยู่หลายรอบไหมครับ
สามรอบอะแต่
วนอยู่สามรอบ
ก็จะเฉียวจะชนไปทั่วแหละ
แต่เราสังเกตแล้ว เอ๊ะทำไมไอ้คันนี้มันขับวนอยู่หลายรอบ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
มันต้องมีอะไรผิดปกติแน่นอน
ใช่ค่ะ
แต่ก็ไม่คิดว่า แต่ระหว่างที่วนนี่คือเขาชนนู่นชนนี่ไปแล้ว
ใช่ จ้ะจะเฉียวแบบว่าใครนั่งอยู่หน้าบ้านก็ ไปชิดชิดไปเรื่อยอะ บางคนเขาก็วิ่งเข้าบ้านเลยเขากลัว
อ๋อ
เนี่ยรอบรอบที่สามเนี่ยไปโดน
อ๋อ วนถึงสองรอบแล้ว แล้วก็มารอบที่สามก็มาเจอน้องคนนี้ไปกับแม่พอดี
จ้ะ จ้ะ จ้ะขากลับพอดี
ขากลับบ้านไปซื้อกับข้าว
จ้ะ
อ๋อ
เขาก็หลบแล้ว หลบไม่พ้น
ครับ
รถสายไปเลยอะ
สายเป็นงูเลยนะ
ขนาดหน้าพังหมดแล้วนะ ยังไม่จอดอะเพราะตอนแรกเลยเขาชนเสาไฟก่อน
ครับ
ชนเสาไฟแล้วก็ชนรถที่จอดอยู่ตรงนั้นด้วย
ครับ
หน้าเละหมดแล้วก็ยังไม่จอดอะ
อืม
นี่ก็หลบพอเห็นรถอย่างนั้นเขาก็หลบ หลบไม่พ้น ดูกล้องวงจรก็โอ้โห ตอนแรกก็นึกว่าไม่แล้ว
แล้วไปหาหมอแล้วได้รับกระทบกระเทือนอะไรผลเขาว่ายังไงฮะ
วันแรกเลยอะที่ออกจากโรงพยาบาลก็ให้ดูอาการสักเดือนหนึ่งหรือเงี้ย
ครับ
หรือสองอาทิตย์สามอาทิตย์อะไรก็ว่ากันไป
ดูอาการก่อน
จะดูอาการก่อน เพราะว่าเขายังไม่เห็นตอนนั้นหรอก
ครับ
การน่ะ
ฮะ
นี่มันเมื่อวันเสาร์หมอนัด ไปเอ็กซเรย์ซ้ำอีกว่า
ไปเอ็กซเรย์แล้ว
จะว่าไม่เป็นอะไรแล้ว
ไม่เป็นอะไรแล้ว
แต่ให้สังเกตว่าเขาซึมไหมเขากินปกติไหมเล่นปกติไหม
กี่ขวบแล้วครับนี่
ขวบสิบเอ็ดเดือน
ขวบสิบเอ็ดเดือน
จ้ะ
อืมอืมอืมก็ไม่เป็นอะไรแต่เพียงแต่ว่า
โอ้ยโอ้ย
ไม่เป็นไรแต่เพียงแต่ว่าหมอบอกให้รอดูอาการ
จ้ะ
ดูอาการก่อน
จ้ะ
ก็หัวก็ไม่แตกวันนั้น
ไม่แตกโนอย่างเดียว
ไม่แตก เพียงแต่ว่าร่วงลงมาแล้วก็หัวไปกระแทกพื้น
จ้ะ จ้ะ
เขาคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ยคุยกันได้ไหม
รู้ค่ะอูปกติเด็กที่ฉลาดมากเลย
แล้วถ้า วันนั้นเป็นยังไงบ้าง กลัวเปล่า
ไม่พูดไม่โจชัว
ชื่ออะไรน้องอะไร โจชัว
จ้ะ
โอ้โจชัวเป็นไงวันนั้น กลัวไหมครับ
กลัวไหมลูก
กลัวเปล่า
กลัวไหม จำไม่ได้แล้วจำได้แต่ปิกอัพปิกอัพ
ปิกอัพอืมกลัวรถปิกอัพไหมครับ โจชัว
กลัวไหมลูก
กลัวป่ะ กลัวรถปิกอัพป่ะ
ไม่พูดอะไม่พูดไม่คุย
อืม
ถ้าแปลกหน้ายิ่งไม่พูด
ก็ยังมึนๆอยู่นะ
จ้ะแต่เขาเวลาเขาหลับเขายังเขายังร้องอยู่นะ
ยังยังอยู่ในอาการซึมอยู่ มีผวาอยู่เหมือนกัน
จ้ะเวลาหลับเขาจะร้อง
อืมกลัวรถปิกอัพเปล่า
กลัวป่ะลูก
ฮะ
กลัวปิกอัพไหมครับ
อืม
ไม่พูด
อ่า
ความจำดีมาก ว่าพ่อแม่ไอ้แม่เขากินเจตั้งแต่ กินเจตั้งแต่ในท้อง
อืม
กินแต่ผักตลอดไม่คิดว่าลูกเขาจะความจำดีนะเนี่ย มองลุงด้วยลูก
อืมอะ
ไปถามเขาตรงนั้นหัวมุมเนี่ยเขารู้
อืม
นั่นแหละกระถงกระถางเขาก็แตกแล้วในระนาดกวาดไปนู่นเนี่ยเยอะแยะไปหมดแหละวันนั้นน่ะ
เออ อืมอืม
ลักษณะการขับรถสายไปมาแบบนี้ เป็นความผิดปกติหรือไม่ ที่คนขับรถกระบะจะดื่มแอลกอฮอล์หรือเสพสิ่งเสพติดอย่างใดอย่างหนึ่งมา จนถึงขั้นควบคุมพฤติกรรมตัวเองไม่ได้ เพราะที่ผ่านมาในหมู่บ้านแห่งนี้ไม่เคยมีเหตุการณ์ลักษณะนี้มาก่อนทำให้หลายคนแปลกใจ และสงสัยมาถึงทุกวันนี้ ว่าในวันเกิดเหตุตำรวจสภ.คูคต ไม่มีการตรวจหาสารเสพติด แล้วยังปล่อยตัวคนขับรถที่ชนเด็ก กลับมาบ้านได้อย่างไร
เขามาจากทางทางนู้น
มานู่นเลย
มานู้นวันนี้ แล้ววนอยู่ประมาณกี่รอบ
นั่นแหละ คือนี่นี่นี่คนนี้ก็สังเกต
อ่า
พี่สังเกตตอนรอบสุดท้ายแล้ว
รอบสุดท้ายแล้ว
รอบสุดท้ายพี่พี่สังเกต
เออ
พอดีกล้องพี่จับอยู่นี่ พี่มองเห็นเลยกล้องปื๊ด
โอ้โอ้
ตอนที่ผ่านผ่านครั้งสุดท้ายนะก่อนที่ออกไปชนนะ
อืม
ห้าโมงห้าสิบแปดนาทีสี่สิบสามวิ เพราะพี่มีกล้องอยู่พี่เปิดปุ๊บ
เวลาเป๊ะเลย
ไปเลย
อืม
ห้าโมง
อืม
ห้าสิบแปดนาทีสี่สิบสามวิ ผ่านปื๊ดนี่เลยนะ พอหกโมงนี่ก็ไปตูมทางนู้นเลย
แล้วเป็นไงสังเกตแล้วเขาอาการเป็นยังไงทำไมเขาขับรถอย่างนั้นอ่ะ
ก็มันก็มันไม่คนปกตินะคิดดูจากนู้นข้ามเลนมาเงี้ย แล้วก็รถมันก็สายเงี้ย
จะชน
ไม่ไม่เป็นกับโจรมันมันมาทางนี้เนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ยประประมาณเนี่ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยเนี่ยประมาณนี้แหละประมาณเนี้ยได้นะประมาณนี้แหละ
เฉียวหรือ อ๋อประมาณนี้คือ อ่า
ประมาณนี้นี่นี่ประมาณนี้ประมาณนี้แหละ
แต่เราก็มอง
ร่องนี้ร่องนี้
ร่องไหน
นี่เนี่ย
เนี่ยพี่เพราะว่าพี่นั่งตรงนี้
ประมาณ เนี่ย
อ๋อนั่งตรงนี้
นั่งหันหลังให้ก็สะดุ้งอะดิ
แต่เราก็มองตาม
พี่ก็นั่งอยู่ตรงนี้ไง
มองตามรถไปเลยว่าเอ๊ะแต่มันมาสายอย่างนี้อย่างนี้นะ
ก็นำ มันก็เนี่ยมันก็ชะลออยู่ตรงเนี้ย
ฮะ
อ่า มันชะลอตรงนี้
ครับ อ่า อ๋อก็วิ่งไปเรื่อย
แต่ไปก็อย่างนี้เหมือนกันเออนี่มันเมาหรือเปล่าวะ
ก็ ก็สายเป็นงูไปเลยนะ
ไอ้ถึงกับเป็นงูมันมันก็ไม่เป็นงูหรอก แต่ว่าไอ้เราเราคิดนะคิดในแง่ดีว่ามันเอ๊ะรถมันเสียศูนย์หรือเปล่า
อืม
เพราะมันมันไม่ปกติอ่ะ
อืม
มารู้ทีหลังพอน้องเข้ามาอุ้มมันตูมข้างหน้าแล้วอ่ะก็ได้คันนี้แน่เลย
ชัดเลย
ชัดเลยเพราะมันไปแต่นี้แล้วไง
เออแต่ประมาณสามรอบได้ สามรอบที่ขับวน
สามรอบเลยแหละสามรอบเลยแหละ แต่รอบที่ว่าพี่สังเกตเห็นที่สุดก็คือรอบนี้แหละ
รอบนี้
รอบนี้
รอบสุดท้ายแล้วก็ไปเกิดเหตุ
เราไม่เกิดเหตุเลย
ด้านหน้า ก็ไปชนน้องโจชัววันนี้นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโจชัวเนี่ย ตัวนี้แหละ
อืม
ข้างในบ้านเนี่ยเขาก็รู้หมดเขาสายมาจากในบ้านแล้วแหละ ในบ้านนั้นก็หลบมาเนี่ย
ก็หลบกันมาแล้วมีรถจอดอย่างนี้ก็มีเฉียวชนบ้างนะ
ก็ไม่เคยมีปรากฏ
ไม่เคยมีปรากฏ
ไม่มีเคยมาปรากฏ มีคันนี้คันเดียวอ่ะ มันก็คงจะเมาที่ไหนมา
อืม
เพราะคนปกติมันมันไม่เป็นแบบนี้หรอก
ต้องไม่ปกติ
ไม่ไม่เห็นชัดเลยว่าไม่ปกติ
อืม หลังจากนี้ไปก็คือต้องกำชับลูกหลานเด็กๆนะ
เด็กๆอ่าเด็กๆเด็กๆโดยเฉพาะพ่อแม่ก็ต้อง
ว่าถ้าเห็นรถวิ่งมานี่ต้องหลบไว้ก่อน
ก็ต้องหลบไว้ก่อน เพราะทางในนู้นมันแคบกว่าเนี่ยตรงนู้นมันแคบกว่า
ครับ
มันก็สายมาตลอดแล้วแหละ
สายมาตลอดเลยอ๋อ
อ่า
วันเกิดเหตุเมื่อผู้ก่อเหตุไม่มาแสดงความรับผิดชอบ เพื่อนบ้านหลายคนที่เห็นเหตุการณ์ จึงคิดหาวิธี และแนะนำครอบครัวผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ เพื่อเอาเรื่องคนขับรถรายนี้ให้ถึงที่สุด
คุณผู้ชมครับในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับเป็นจุดที่รถนั้นได้วิ่งมานะครับ แล้วก็มาชนเด็กบริเวณตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ได้ขับออกไปด้านหน้าหมู่บ้าน โดยไม่หันหลังกลับมาเหลียวแลเด็กที่ถูกรถชนนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าหลายคนนั้นทวงถามถึงความยุติธรรมนะครับ และก็จิตสำนึกนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าไม่ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังนี้นะครับ บันทึกภาพไว้ได้ครับ
ภาพเหตุการณ์ที่กล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ ได้ถูกแชร์และส่งต่อในโลกออนไลน์ จนหลายคนประณามถึงพฤติกรรมผู้ก่อเหตุ และกระบวนการยุติธรรม เพื่อทวงถามความรับผิดชอบ จึงมีข้อมูลเพิ่มเติมจากชาวบ้านว่าตำรวจได้ปล่อยตัวคนขับในวันก่อเหตุ และไม่มีการยึดรถกระบะไว้ตรวจสอบทำให้ชาวบ้าน ทนกับพฤติกรรมนี้ไม่ไหว จึงร้องกับสื่อมวลชนตำรวจจึงนำรถกลับไปไว้ที่โรงพักอีกครั้ง
วันนั้นจุดที่เกิดเหตุก็คือบริเวณตรงนี้เลยอยู่
อ่า ตรงนี้เลย
บริเวณบ้านของน้าเลยตรงนี้เลยใช่ไหมครับแล้วยังไงครับถึงได้เอาภาพนี้ไปออกสื่อ
อ่า ครับครับครับอ่า
เราเห็นว่าเราสงสารเด็กหรือยังไง
เราสงสารเด็ก เพราะว่าจะทุกเอ่อคนชนเนี่ยเขาไม่ได้สนใจ เด็กเลยว่างั้นเถอะวันที่เกิดเหตุเลยเขาไม่ได้จอดอะไรทั้งนั้น
หมายถึงว่าวันที่เกิดเหตุ เขาก็ไม่ได้จอด แล้วเขาขับรถออกไปไหนครับ
เขาขับรถเข้าบ้านเขาเลยบ้านเขาอยู่ซอยหนึ่ง
เข้าบ้านเลย ซอยหนึ่ง
อ่าอ่า
แล้วพวกเราพวกที่
ก็ช่วยกันเวลาช่วงที่ชนเนี่ยนะพอชนเด็กล้มแล้วนะกระเด็นลงมาแล้วรถจะวิ่งไปชนฝั่งนู้น
ช่วยกัน ชนฝั่งนู้นอีก
อ่าเขาก็เรียก เนี่ย เป็นจ่าทหารอากาศอยู่นี่เขาว่าไปเคาะรถถอดเสื้อด้วย
ครับ ครับ เพื่อจะให้จอด
ให้รถให้ให้รถจอดเพื่อจะมาลงมาดูเด็กเขาก็ไม่จอด
ก็ไม่จอด ก็ไปสายไปตลอดเลย
ก็เขาก็ไปสายไปตลอดอ่า
อืม จริง ๆ แล้วเขาน่าจะลงมาดูไหมครับ
ธรรมดามันต้องลงดูอะ
อืม
จิตของคนนะจิตสำนึกของคนเรามีใช่ไหม
ครับ
มันน่าจะลงใช่ไหมแล้วก็มีเรื่องอะไรค่อยว่ากัน ต้องมาดูก่อน
แล้วผ่านไปนานไหมครับ จึงได้มีการติดต่อเข้ามาดู
ก็ ตั้งกระชนจนกระทั่งทุกวันนี้ก็ไม่เห็น
อืม
ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้น
ครับ
นะไม่มีมาถามไม่มีอะไรทั้งนั้น
ฮะ
เห็นไหมก็เห็นท่าไม่ดีแล้วก็มาปรึกษากัน คนในซอยเนี่ย ว่าเราจะทำไงถึงจะช่วยเด็กได้
ครับ
ถึงส่งภาพเข้าไป
ก็เลยเอาภาพนี้ไปออกสื่อ
อ่า ออกสื่อใช่ใช่อ่า
เพื่อที่จะช่วยเด็ก เห็นเหตุการณ์วันนั้นแล้วสะท้อนอะไร
สะท้อนอะสะท้อนใจมาก
ในหมู่บ้านนี้บ้างฮะ
ทุกคนเห็นแล้วตกใจมาก
ครับ
เห็นไหมว่าเด็กอะ มันไม่รู้
อืม
เห็นไหมเกิดเป็นอะไรขึ้นมาทำไง แล้วพ่อแม่เขามีเงินไหม
ก็ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ในหมู่บ้าน
ใช่ไหม ไม่เคยไม่มีไม่ไม่เคยมีเลยตั้งแต่มาอยู่ในสิบกว่าปี
อืม
สิบกว่าปีไม่เคยมีอย่างนี้เห็นไหมก็เพิ่งจะเจอครั้งนี้แล้วก็หน้าบ้านเราด้วย
เหตุเกิดตรงนี้
อ่า ตรงนี้กล้องตัวนี้
กล้อง ตัวนี้
อ่า
จับภาพได้ชัดเจนเลย
ใช่อ่า
หลังเกิดเหตุหนึ่งสัปดาห์ ผู้เสียหายได้พบกับผู้ก่อเหตุ แต่เกือบตลอดการเจรจา ผู้ก่อเหตุแทบไม่ได้แสดงความคิดเห็นใด ๆ ในการเยียวยาให้กับผู้เสียหาย มีเพียงเจ้าหน้าที่จากบริษัทประกันภัย ที่ระบุจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้น ในวงเงินไม่เกินรายละ 50,000 บาท แต่การดำเนินคดีของตำรวจทำให้ผู้เสียหายต่างตั้งข้อสังเกตถึงความผิดปกติ และเกิดความไม่มั่นใจถึงความยุติธรรมที่จะได้รับ เนื่องจากข้อหายังไม่แน่ชัด และมีการแจ้งความมาแล้วถึงหนึ่งสัปดาห์ ขณะที่พันตำรวจโทศิวาพัฒน์สนิทนวลธนรัตน์พนักงานสอบสวนสพคูคต ได้เปิดเผยว่า เบื้องต้นได้ให้เวลาผู้ก่อเหตุหนึ่งเดือน ในการชดเชยเยียวยาให้กับผู้เสียหาย ส่วนการดำเนินคดีได้ตั้งข้อกล่าวหาว่า ขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ และทำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหาย ส่วนข้อหาเมาสุราอยู่ระหว่างเก็บข้อมูลจากพยานและหลักฐาน และจะตรวจสอบประวัติย้อนหลังของผู้ก่อเหตุ เพื่อส่งฟ้องศาลตามขั้นตอน พักสักครู่ครับ ช่วงหน้า พาไปแกะรอยโจรชั่ว ขโมยโทรศัพท์กลางห้างดัง หนีลอยนวล เป็นความคับแค้นใจอย่างมาก เมื่อโจรรายนี้ลงมือกลางวันแสกๆ ไม่เกรงกลัวกฎหมาย และไม่แคร์สายตาคนเดินผ่านไปมา สุริยาเทียนไพศาลพิการแขน ผู้เสียหายได้เล่าว่า เขาเองได้เปิดร้านขายนาฬิกาอยู่ในห้าง ขณะยืนขายของให้กับลูกค้า ได้วางโทรศัพท์มือถือไว้ที่โต๊ะด้านหลัง ซึ่งอยู่ในบริเวณร้าน คล้อยหลังไปไม่ถึงสองนาที มีชายวัยรุ่นสวมเสื้อสีดำ เดินเข้ามาชนกระถางต้นไม้ แล้วเอื้อมหยิบโทรศัพท์มือถือ เดินออกจากร้านอย่างใจเย็น
โซฟาตัวนี้ตั้งติดนี่ไหมฮะ
ไม่ติดครับมีต้นไม้ขวางอยู่ครับ
ไม่ติด มีต้นมีต้นไม้ต้นนี้ต้นไม้ปลอมนี่วางอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่เลยครับ
อ่า วางอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
แล้วเขามายืนซุ่มอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็
เดินบุ๊บบุ๊บมาเลยครับ
เดินเข้ามา ช่วงนั้นพี่ก็
ช่วงนั้นกำลังง่วนขายของอยู่ครับ
ขายของอยู่ที่นี่หันหลังให้หมดเลย
หันหลังไว้หมดเลยครับ
อยู่กันกี่คนครับ
อยู่สองคนกับเจ้าของร้านเนี่ยครับ
สองคนหันหลังให้
กำลังง่วนอยู่เลยครับ
แล้วโทรศัพท์วางไว้ตรงไหนฮะ
โทรศัพท์วางไว้ด้านนี้ครับ
วางไว้ด้านนี้เลย อ่า นี่คือเข้ามาด้านนี้
ครับ
ครับ ตรงตรงที่ต้นไม้ล้มมานี่เราไม่ได้ยินเลย
ใช่ครับไม่ได้ยินครับ เพราะวันต้นไม้ปลอมอะครับ
ไม่ได้ยิน
มันเบา
ฮะ
ดูเลยครับ มันเบา
เบา พอต้นไม้ล้มปุ๊บเขามาหยิบโทรศัพท์เสร็จเขาออกช่องไหนครับ
ออกออกไปทางด้านนี้ครับ
ออกช่องนี้
แล้วเดินออกทางหน้าหลังไปเลยครับ
แล้วช่วงที่ออกด้านนี้ เราสังเกตไหมว่าเอ้ยมีใครเข้ามาหลังร้านแล้วมาออกด้านนี้ได้ไง
ไม่มีครับ
ไม่มีไม่ได้สังเกตเลย
เพราะว่าเราเราก็ทำที่ทำที่ทำอ่าที่เหลือไว้ไว้ครับ เพราะว่าตั้งใจจะให้ลูกค้านั่งรอครับ
นั่งรอ
ใช่ครับเพราะพอดีว่าบังเอิญว่าถ้าลูกค้ามาสองคนผัวเมียครับ ถ้าสามีซื้อแล้วเมียกับลูกก็มานั่งเล่นได้ครับ เราทำเพื่อวัตถุประสงค์นี้ครับ ตอนนี้ก็ เอ่อเลยเลื่อนเข้ามาใกล้หน่อยครับ
มาดูหน้าตู้หนึ่งรอบ
ดึงรอบไปครับ
หนึ่งรอบ เว้นไว้ไม่กี่นาที
ใช่ครับ
ก็มายืนซุ่มอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
อ่ะได้จัง
กล้องจับไม่เห็นครับ
อ่ามายืนซุ่มอยู่เสร็จปุ๊บได้จังหวะ
ใช่ครับ
พอพวกพี่เผลอกัน ก็เข้าด้านหลังแล้วก็หยิบโทรศัพท์ไปเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ออกด้านนี้ไปแต่เห็นหน้าชัดเจนนะ
ชัดเจนครับ ผมไม่แจ้งเหตุที่สอนอลาดพร้าวไปเลยครับ
อ่า แล้วตำรวจเข้ามาคืบหน้าอะไรไหมยังเงียบอยู่นะ
ผมเข้าใจครับว่าเหตุมือถือหายนี่วันๆเกิดไปร้อย
อืม
คดีครับ เราก็ไม่ว่ากันครับ เพราะว่าถือว่ามันมันเยอะครับ เหตุเกิดมันเยอะวะ
แล้วหลังจากวันนั้นแล้วเราทำยังไง
เราทำไงก็ได้แต่ระวังตัวครับ แล้วก็ แล้วก็โพสต์ลงทาง social network อะไรนี่ครับ พวกพันทิปหรือไม่ก็คนรู้จักใน Facebook อะครับ ให้ใครเห็นหน้าตา หรือว่าคุ้นๆให้แจ้งมาหน่อยก็ได้ครับ
เสียดายโทรศัพท์ไหมครับ
เสียดายครับเพิ่งผ่อนเพิ่งผ่อนไปได้งวดเดียวเลยครับ ยังเหลืออีกเก้างวด
ราคาเท่าไหร่ครับเครื่องนั้น
หมื่นสามพันเก้าครับหมื่นสามพันเก้าร้อยแล้วก็เคสอีกเก้าร้อยห้าสิบบาทครับ
ซื้อเองแล้วก็
ผ่อนเอง
อยู่ในช่วงกำลังผ่อนด้วย
ใช่ครับ มันทำกับกับคนคอมพิการได้ครับ
มีอะไรฝากบอกกลุ่มที่ค้าขายเหมือนเราไหมให้ช่วยระมัดระวัง หรือว่าถ้าเกิดเขาเห็นรูปพรรณสัณฐานคนร้ายคนนี้
คือ ถ้าเห็นรูปมันวันสันฐานคล้ายๆ หน้าตาคล้ายอย่างนี้ครับ ให้โทรแจ้งหรือไม่ก็ add มาสักหน่อยก็ดีครับ หรือไม่ช่วยแจ้งทางเดชั่นก็ได้ครับ
ที่เราโพสต์ในใน social network นี่เราโพสต์ใช้ชื่อว่าอะไร
เอ่อต้อสุริยาครับ
สุริยา
ครับ
ก็สามารถเข้าไปดูได้มีรูปชัดเจน
มีรูปชัดเจนครับ
อ่าเอ่อฝากบอกอะไรกับร้านอื่นๆไหมครับควรจะระมัดระวังยังไง ในเมื่อร้านเราเกิดแบบนี้แล้ว
คือว่าผมนี่พลาดครั้งเดียวครับ โจนี่อาศัยแค่เวลาดูแล้วเราห้าวิกับขโมยห้าวินาทีรวมสิบวินาที ได้มือถือกับเคสไปห้าหมื่นห้าพันกว่าบาทครับ ก็เตือนให้ระวังกันไว้ครับ อย่าชะล่าใจพลาดแค่ครั้งเดียว คือมิจฉาชีพพวกนี้มันจ้องอยู่ครับ จ้องว่าเราเผลอเมื่อไหร่ก็เสร็จเมื่อนั้นครับ
เป็นอีกหนึ่งพฤติกรรมชั่วที่เกิดขึ้นซ้ำซาก ซึ่งน้อยครั้งที่ผู้เสียหายจะได้ทรัพย์สินคืน แต่รายนี้มีสายตานับร้อย คือกล้องวงจรปิด แต่โจรรายนี้ทำไมรอดไปได้
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในห้างสรรพสินค้านะครับ เจ้าของร้านขายนาฬิกานะครับถูกมิจฉาชีพนั้นฉกเอาโทรศัพท์มือถือไป ขณะที่ได้วางไว้ที่หลังร้านนะครับคนร้ายนั้นได้อาศัยทีเผลอนะครับ ใช้เวลาไม่ถึง 1 นาทีนะครับ ต้องบอกว่าภาพจากกล้องวงจรปิดตัวนี้นะครับ สามารถบันทึกหน้าคนร้ายไว้อย่างชัดเจนครับ
ดูภาพนี้ก่อนครับ
อ่าภาพนี้เกิดเกิดขึ้นวันไหนอย่างไรครับ
เกิดเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ครับ เวลาประมาณเที่ยงเที่ยง 24 นาทีครับ
ครับ
เผอิญเผอิญว่าผมอะวางมือถือทิ้งไว้บริเวณนี้ครับ
บนพื้นที่นี้
บริเวณ บนปลายโต๊ะครับ แต่ว่าอยู่ในบริเวณร้านนะครับ
ในบริเวณ
อยู่ในบริเวณร้าน
ร้าน
เพราะว่าพื้นนี่บ่งบอกอาณาเขตครับ
ฮะ ครับ แล้วตัวเราอยู่ตรงไหนวันนั้น
ดูเรา พอพอผมเผลอวางมือถือก็ไปจัดการกับลูกค้าก่อนครับ
อ่า ตรงนี้
ใช่ครับ
มือถือวางไว้ตรงนี้
มือถือวางไว้
อ่า แล้วเขายืนเขามาเขามาดูก่อน
สักสัก
มาดูหน้าร้านก่อน
มาดูก่อนแต่ใช่ครับตอน
รูปไหนคือตัวเขา
รูปนี้ครับ
อันนี้เลยใช่ไหมน่ะ
อันนี้เลยครับ
นี่คือมาดูละ
นี่ครับ ใช่ครับ
มารอบเดียว มาดูรอบเดียว
มาดูรอบเดียวครับ
มาชะโงกดูนาฬิกาในตู้
ใช่ใช่ ใช่ครับ แต่ว่า แต่ว่าคือคงแบบมาดูลาดเราไว้ก่อนนะครับ
อ่า
ว่าคงเอานาฬิกาไม่ได้ เพราะว่าเราเซฟเซิร์ฟเด่นหนาครับดีว่ามีลูกค้ามาผมเลยวางมือถือไว้บริเวณตรงปลายปลายโต๊ะครับ เป็นครั้งแรกและครั้งเดียว พอพอผมนึกว่า เอ๊ะนะอ่ามือถือเราอยู่ไหน เพราะว่าเราปัญหาสุขภาพไม่ดีครับ นึกว่าเขาความจำเราไม่ดี หาแล้วก็ไม่เจอเลยลองโทรเข้ามือถือ ให้ใช้มือถือรุ่นพี่เจ้าของร้านนะครับ โทรหาครั้งแรกติดครั้งที่สอง
ปิดเครื่อง
ปิดเครื่องไปแล้วแสดงว่าผมว่า ผมยังใจดีเนี่ยอุตส่าห์เดินออกมาจะไปแล้วก็สัญญาณที่เอนะครับ
ครับ
ยังยังคิดด้วยใครมาทำต้นไม้ล้ม
เห็นเหมือนกันว่าต้นไม้ล้ม
ใช่แต่ว่าไม่เอะใจครับ พอผมไปอ่าไประงับสัญญาณนะครับ พี่พี่เขามามา replay เทปดู
อ่า แต่ละห้างนี่มันจะต้องมีเหตุการณ์แบบนี้
มีแน่นอนครับมี
มีแน่นอน แต่บางทีเล็กๆน้อยๆเขาก็ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องเป็นราว
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าจับได้ก็จะดี มันจะได้ไม่มีคนพวกนี้อยู่
ใช่ใช่ใช่ครับ พอดีว่าผมเล่นพวก Facebook กับอ่าพวก Facebook อะไรนี่ด้วยครับ
อืม
มันเลยพอมีช่องทาง
ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่จะโพสต์ได้
ใช่ครับ
ว่าความรู้สึกเป็นอย่างไรถ้าอยู่ในขั้นตอนของการผ่อนด้วยนี่
ใช่ครับ คือว่าตอนแรกเรากล่าวว่าไม่เอาความเพราะว่า ถือว่าให้ให้แบ่งกันกินน่ะ
ครับ
แต่ว่ามันพี่ก็บอกว่าพี่เจ้าของร้านก็บอกว่า มันเห็นหน้าแล้วนะ กลัวมันจะไปทำกับคนอื่นอีกครับ ผมเลยเอามาโพสต์นะครับ
อ่า
เหตุการณ์นี้ครับ คุณสุริยาต้องเสียโทรศัพท์มือถือไปหนึ่งเครื่อง เป็นเงินกว่า 10,000 บาท มาถึงวันนี้ยังไม่มีความคืบหน้า ทั้งที่แจ้งความตำรวจสอนอลาดพร้าวไว้แล้ว พฤติกรรมขโมยมือถือง่าย ๆ แบบนี้ทำให้ร้านค้าในห้างต้องหวาดระแวงอีกครั้ง ทั้งที่น่าจะมีความปลอดภัยสูง โจรรายนี้ยังกล้าลงมือ หรือเป็นพื้นที่หากินแหล่งใหม่ของพวกมิจฉาชีพ